CuteCast Podcast CuteBoy
ต้อนรับสู่ CuteCast ครับ EP เท่าไหร่นะฮะ
11
EP 11แล้วเหรอ
11แล้วเหรอ
โอ้ยแต่
ไวมาก
EP นี้ต้องบอกว่าที่มาที่ไปนี่คือเรียกว่ายาวเอียดเลยฮะ กว่าจะได้ตัวพี่แว่นการช่างมา
โอ้โห เพิ่งลงเครื่องที่ดอนเมืองแล้วมาที่ CuteBoy เลยนะฮะ
คุณได้นับวันไหมว่าไม่ได้อยู่กรุงเทพมากี่วันละ
2 เดือน
2 เดือน
เกือบ 2 เดือนแล้วกันเกือบ2 เดือน
โอ้โห แบบความรู้สึกมันเป็นไงวะพี่แบบการเรากลับไปอยู่ต่างจังหวัดแบบ2 เดือนแล้วไม่อยู่กรุงเทพคนอยู่กรุงเทพมาแบบ คือจะทั้งชีวิตอะ
ถ้าในเรื่องการใช้ชีวิตไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เพราะว่าพี่ก็ยังทำงานกับอินเทอร์เน็ตเหมือนเดิมนึกออกปะ
อ่าวางระบบไว้ดีแล้ว
อ่ะ ใช่ใช่เช้าเช้ามาก็ เข้ายิม
อืม
ออกกำลังกายแต่เป็นยิมที่บ้านนึกออกปะ
เฮ้ย
อาบน้ำเสร็จปุ๊บเที่ยงกินข้าวแล้วก็บ่ายก็เริ่ม standby ที่จะต้องอยู่หน้าจออะไรเงี้ยเหมือนกันแต่จะมีเรื่องอาหารที่มันจะแบบยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่
หากินอะไรไม่ค่อยได้แบบเยอะหลากหลายนี่ปะ
ถามว่าหลากหลายไหมไม่ค่อยหลากหลายเท่ากรุงเทพแล้วกันยังไม่ชินแหละเลยทำให้แบบยิ่งน้ำหนักพี่ลงนะเนี่ยจาก69 70ตอนนี้เหลือ66น้อยกว่าตอนต่อยมวยอีกตอนต่อยมวยวันที่ชั่งอ่ะ
อืมอ่าฮะ
66.7หรือ66.5วันเนี้ย66.1เออนั่นแหละ
ขอข้อดีได้ไหมแบบสักนิดนึงว่าแบบไปอยู่แล้วเป็นไงรู้สึก
ไม่มีมึงไง
เอา
นั่นแหละข้อดีที่สุด
โอ้โหมาเข้าทางครูซะแล้วเล่นกันเองเจ็บน้อยสุดนี่เหรอ
ไอ้ข้อดีมันก็อยู่บ้านนะใกล้พ่อใกล้แม่แล้วก็เราก็เตรียมโชคดีที่มันมีแมวมีลูกแมวด้วยที่มาเกิดใหม่อย่างเงี้ยก็สนุกสนาน
อืม แบบมีอะไรให้ทำ
มีอะไรให้ทำ
แต่ละวันเนี่ย
ใช่ตื่นเช้ามาก็ต้องไปเช็คแมวอ่ะแมวเป็นไงบ้างวะอะไรอย่างเงี้ย
เช็ค เช็คไหม
บางทีแบบเฮ้ยแมวมันมีสี่เอ้าทำไมมีสามอ่ะ
อ่ะ
คือแบบ ชิบหายแล้วต้องแบบแหวกหญ้าด้วยเหรอแหวกพง
ไปหายเหรอ
แม่งอยู่ไหนวะแม่งอยู่ไหนวะอะไรอย่างเงี้ยต้องไปหา
ต้องเช็คแมวชอบคำนี้ว่ะ
ใช่ใช่แล้วก็ไอแมวที่ย้ายมาจากย้ายมาจากกรุงเทพก็สบายก็เขาก็อยู่ในห้องแอร์ที่เราเตรียมไว้ก็เราไม่ได้ปล่อยอยู่แล้วเราตอนนี้เราก็มีมันมีอะไรทำเยอะช่วงบ่ายบางทีแบบวันไหนไม่ได้
อืม อ่ามี
stream ก็เนี่ยตัวดำออกแดดก็คือทำนู่นทำนี่จุกจิกจุกจิกเตรียม พวกกรงนก ระบบบ้านทุกอย่างเพราะว่าเดี๋ยวใกล้จะเอานกมาลงละ
ให้มันนิ่งที่สุด
เดี๋ยว CuteBoy ก็ต้องมีตัวละครใหม่เป็นนกมาคอนะครับ
โอ้โห มันมีอยู่แล้วนี่
มีอยู่แล้วคือตอนนี้
คืออืม
คนที่จะให้ยืมนกเนี่ยเขาพร้อมมากเลยนะพร้อม
หมายถึงว่าอยากจะให้เอามาแล้ว
ใช่อยากให้เอามาแล้วเพราะว่าเขาเห็นกรงนกเห็นอะไรคือแบบเฮ้ยมันดีกว่า
ใช่ไหม ดีกว่าที่กรุงเทพอีกอ่ะ
ที่คิดไว้แน่ๆเพราะว่าเขาแบบ ก็ถือว่าโชคดีว่า
ครับ
แฟนที่รู้จักกับคนที่เขาเป็นฟาร์มนกอยู่แล้วเนี่ยเขาพร้อมที่จะให้ยืมนก
อื ม
ยืมแล้วก็ถ้ามีไข่มีอะไรก็แบ่งกัน
อันนี้เข้าสู่นี่ป่ะแบบว่าอันนี้ถามเป็นเกร็ดความรู้ที่เขาชอบพูดว่ากลับอยู่ต่างจังหวัดคือแทบไม่ได้ใช้เงินอะไม่ได้ใช้จริงว่ะ2 เดือนนี่ใช้เงินแบบ น้อยที่สุดหรือว่าต่อวันเนี้ยเท่าไหร่
ก็ บางวันไม่0 บาท
0 บาท
ใช่บางวันถ้ากินข้าวแบบกับพ่อแม่อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ตอนเย็นเป็นกับข้าวที่เรามีไว้อยู่แล้วที่เราแบบซื้อมาไว้จากโลตัสจากแมคโครอะไรเงี้ยเรามาทำอย่างเงี้ยบางทีก็3-4
อ่า
วันแทบไม่ได้ใช้ตังค์เลย
โอ้
กลางวันก็ชาร์จ รถไฟฟ้าก็โซลาร์เซลล์ชาร์จ
น่าจะรวยแย่เลย
0 บาทรวยแย่เลย กด Shopee ไม่พักเลย <laughs> ไปซื้ออย่างอื่นเครื่องมือช่างเรื่อยเรื่อย ซื้อแม่งทุกอย่างเครื่องมือช่าง
โอเคอันนี้ก็ recap สั้นๆนะ2 เดือนต้องบอกว่าที่เราก่อนจะถ่ายเนี่ยคือ พี่บาสเอาก่อนบินนะเว้ยแล้วก็จนบินไปตอนแรกจะตื้อให้ไปถ่ายที่น่าน
ก่อนที่จะบินก่อนที่จะขับรถกลับน่าน1 วันใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วมาเนี่ย มาปุ๊บก็มาถ่าย
ตอนแรกตื้อใจไปถ่ายที่น่านต้องไปจะไปต้องไปให้ได้เราก็ยื้อสุดหัวใจจนแบบเอ้ยเดี๋ยวมีสักวันนะลงมาเดี๋ยววันนั้นแหละถ่ายที่กรุงเทพยังไม่ถึงคราวแล้วนะ
แต่วันนี้ก็คิวเต็มวันเลยยัน 3-4 ทุ่มอ่ะตายวันนี้มาเข้าเรื่องวันนี้
โอเคเข้าเรื่องวันนี้ครับก็เราจริงๆจะคุยกันเรื่องที่ต้องบอกว่าเพิ่งจะเป็น ใช้เขาเป็น Talk of the Town ได้ไหมก็มันเพิ่งเกิดขึ้นแล้วก็เพิ่งจบลงนะครับในช่วง period ประมาณ7 week 2อาทิตย์
วัดพระบาทน้ำพุ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องนั้นไม่ใช่2 อาทิตย์โอ้พูดผิดด้วยมีกลายเป็นสะดุดเลย เรื่องนั้นเขาโดนไปแล้วเมื่อเช้าไหม
เช้าวันที่เราถ่ายโดนทั้งคู่เลย
สดๆร้อนๆเลยแต่เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีว่าจะสอบสวนไปถึงขั้นไหนอะไรใช่ปะ
ครับ
แต่คดีเนี่ยคือตั้งมาแบบเต็มเต็มระบบอะ <laughs> รู้กันเขาเรียกว่ารู้กัน
ตาม
โอเคของเราเนี่ย eSport World Cup ฮะก็ไม่ใช่2 week นะเป็น2เดือนที่ร่วมแข่งกันมา
แข่งยาวนาน
ประมาณโอ้ผมขออภัยนะตัวเลขยังไม่ตรงประมาณ20 23 24เดือน
ปีที่เท่าไหร่ละ
ปีที่ 2เอง
EWC ปีที่2เองนะ
ใช่ปีที่2เอง
ที่จริงเปิดตัวไปปีแรกก็แบบคนก็ว้าวละเรื่อง เงินรางวัล เรื่อง โฟลการจัดแข่งอะไรพวกเนี้ย
ครับผมจริงๆวันนี้ที่เราจะคุยกันก็คืออยากจะถามความรู้สึกหมายถึงตัวผมเองแล้วตัวพี่บาสเองด้วยนะอยากจะมาแชร์มุมมองว่าไอ้ระหว่างเนี่ยที่เราอยู่กันมาพี่บาสโอ้โหตั้งแต่เราเห็นการแข่งขันก็ปี 2000 ต้นๆปะจนตอนนี้ 25 ก็รวมๆก็มี 20 ปีบวก จนกระทั่งมันมี Esport World Cup อะไรเงี้ยกับถ้าเทียบกับเมื่อก่อนจากสมัยนี้มันเคยมีพยายามจะเกิดขึ้นแล้วแหละว่าแบบเฮ้ยมันจะเป็นการแข่งขันที่เป็นระดับนานาชาติหรืออะไรประมาณเนี้ยที่มันแบบดูเป็น global มากๆอะแต่มันเคยเกิดแล้วก็หายไปแล้วก็มีคนพยายามจะทำแล้วก็หายไปจนกระทั่ง รอบนี้มันแบบดูแบบมาจริงอะแบบแข็งแรงมากกว่าในเรื่องโครงสร้างต่างๆ
พื้นฐานโครงสร้าง structure มันแข็งแรงรอบนี้นะของ EWC eSport World Cup ก็ยอมรับว่า มาจากเจ้าชายซาอุ
เจ้าชายใช่ครับ
เจ้าชายซาอุคือเจ้าชายท่านเนี้ยที่จริงเขาแกน่าจะชอบ เล่นถามว่าชอบเล่นไหมไม่เคยเห็นแกเล่นนะแต่น่าจะแอบเล่น น่าจะเล่นของแกแหละเพราะว่าเราเริ่มเห็นข่าวคราวของเจ้าชายซาอุนี่คือเขาจะเป็นคนที่แบบ เลเวลสูงสุดในการเติม เขาเรียกว่าหนังสืออะไรนะของ Dota 2 Battle Pass หรือว่า
มันพาร์ทอ่ะ
Compendium เนี่ยไม่แน่ใจฮะ คอมเมนต์ได้นะครับเพราะว่าพี่แว่นก็ไม่ใช่ Dota Player นะตอนนั้นนะแต่ตอนเนี้ยเล่นไม่พักเลย
ครับ สาย
Dota เกมแม่งโคตรเลย
อ้าว
นะฮะ
เก่งขึ้นเลยได้ทุกวัน
โอ้โหจะชนะอยู่แล้วแม่งพลาดช็อตเดียว นอนไม่หลับทั้งคืนอ่ะ เกมแม่งช็อตเดียวจริงๆเกมหมาจริง
เรา เราหลุดเข้าไปแล้วไงตอนเนี้ย
เพราะว่าตอนที่เทปก่อนหน้านี้เราคุยเรื่องเคาน์เตอร์เล่นเคาน์เตอร์หนักว่าตอนนี้
อ่ะ
Dota แบบแทบไม่มีใครเล่นเคาน์เตอร์แล้วอะ Dota ทุกคนตอนนี้ก็คือโอเคเจ้าชายเนี่ยย้อนกลับไปที่เจ้าชายซาอุเขาเป็นคนที่แบบใครจะไปเติมสู้กับเขาอ่ะ
อืม
เขาเติมเยอะที่สุด ในโลกอยู่แล้ว
โอ้อย่างนี้ไอ้เงินรางวัล TI แต่ละปีก่อนอันนี้มันมีผลปะเขาอะ
ก็มีผลแหละก็คือไอเงินรางวัล TI Dota คือเขาเอารายได้จากตรงนี้ไปเป็น prize pool
อ่าใช่
ไปเป็น prize pool ให้กับ TI ของปีนั้นๆใช่
ใน International ทัวร์ชิงแชมป์โลกของ Dota 2ทุกปีอ่า
แล้วเราก็เริ่มเราช่วงนั้นเราก็เริ่มเห็นชื่อเจ้าชายแล้วว่าโอ้โหเวลหนึ่งเวลหนึ่งไอ้บทถึงเวลหนึ่งอะโนหนึ่งอันดับหนึ่งเลยเวลมันไม่มีตันอยู่แล้วมันไปไปสุดของมันอะนะฮะก็คือแบบเรารับทราบกันดีแล้วก็เหมือนแกหายไปสัก พักหนึ่งอะเนาะ
ครับ
หายไปสักพักแล้วอยู่ๆก็มา EWC เลย
อื
แบบอ้าวของซาอุของเจ้าชายซาอุ
ม
คือแบบโอ้เราก็ว้าวอะเนาะเพราะว่าโครงสร้างเขาแบบจับเกมแบบเรียกได้ว่าเกมที่ โลกต้องมีอะโลกต้องแข่ง
อ่า
เกมที่มันเป็น e-sport แล้วกันมีครบทุกเกม
ใช่ใช่คือในมุมเราอะอยู่ที่ไทยเนอะอาจจะแบบเห็นว่าโห tier S เกมนี่คือมันต้องแบบมีไม่กี่เกมอะ
TS พูดชื่อได้เลย
Dota Counter
Dota 2 CS2
LL
LL ปีแรกไม่มี Valo
อ่าใช้มีบาโล
PUBG PUBG ขออภัยผมมองว่า
PUBG มี PUBG มีแล้ว
PUBG มีแรกแต่ผมยังไม่มองว่า
ยังไม่ใช่ S
PRS นะ
อ่า
CS2 Dota 2
เออ ถ้าผมก็มีแค่สามเกมนะตอนนั้นอะ
สามเกมแล้วก็มันก็ต้องไปเป็นเกม
โมบาย
แนวสปอร์ตละแนวสปอร์ตก็ สปอร์ตผมมองว่ามันไม่ได้มี S แบบ จ๋าเลย
ไม่ S ไม่ S ไม่ S
สปอร์ตมันทั่วไป
อันนี้วันที่คนดูนะ
ใช่สปอร์ตมันทั่วไปเนาะEAFC
อ่า
FC Mobile
อ่าอะไรอย่างนั้น
อะไรอย่างเงี้ยมันไปเรื่อยๆมันไม่ได้มีแบบอยู่ยงคงกระพันเหมือน3เกมที่เรากล่าวมา
ใช่ครับแต่ว่ามันมีมามืดเกมหนึ่งก็คือ
นะฮะ
Mobile Legends เลย อ่านั่นแหละตัวนั้นแหละคือ ตัวเลข viewer เนี่ยมันแซงมาจนแบบทะลุตาเจ้าชายไปเลย <laughs> จากปีแล้วแบบมันก็แบบต้องมีละมั้งอะไรเงี้ยเพราะว่าเออคนเล่นมันก็น่าจะเยอะระดับหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เกิดแบบเหมือนเป็นอยู่ดีก็กลายเป็นแบบมหากาฬใหญ่เลยครับแบบว่าคนเล่นระเบิดระเบ้อคนดูจนกระทั่งแบบสโมสรใหญ่ๆก็หนีไปทำกันที่ฟิลิปปินส์อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ที่ผมเห็นนะ
ที่จริง Mobile Legends
อืม
มันเป็นเกมที่ดัง มากๆตั้งแต่พี่
อืม
ยังทำงานอยู่เบื้องหน้าเรารับรู้เรารับทราบมาตั้งนานแล้วว่า Mobile Legends เนี่ยแม่งดังระดับแบบ global ระดับโลกมาแล้วแต่มันด้วยว่าในไทยมันไม่มีใครเปิดเข้ามาให้บริการเพราะว่าในไทยอ่ะเป็น ROV ที่กินรวบอยู่ก็คือเขาให้บริการครองตลาดอยู่เลยทำให้หลายๆอย่างมันไม่เอื้ออำนวยที่จะ
ขอบตลาด อืม
ทำให้ Mobile Legends เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วกัน
อ่าใช่ใช่ใช่ก็นั่นแหละ
นะฮะ เราบางคนอ่ะเลยไม่เห็นว่าอ้าวไม่เห็นดังเลยเงี้ยแต่ที่จริง Mobile Legends ดังชิบหาย
ใช่ตัวเลขคือเท่าที่ผมไปเช็คมาเยอะที่สุดในโลกแล้วเนี่ยใช่ก็คือ
ดังมาก
top สี่อ่ะ top four เลย Counter เนี่ย Counter Dota 2 Valo LL เนี่ย Mobile Legends ก็คือเนี่ย
Mobile Legends จะเป็นเกมที่น่าจะเป็นเกมแรกที่มาในแพลตฟอร์ม mobile เป็น MOBA ที่แรกๆมันอาจจะเหมือนสักเกมหนึ่งเหมือน
อ่าใช่
LL แล้วกันอ่ะ
อ่า
พูดได้แหละแล้วก็น่าจะเป็นเกมแรกที่ port ออกมาแล้วแบบมันคล้ายมากเลยแล้วมันเล่นแบบมันก็เล่นได้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยเนอะป่ะมันเลยแบบ
อืม ไปกันใหญ่ไปกันใหญ่
ดังเพราะว่า แชมเปี้ยนหรือว่าฮีโร่ยุคแรกๆมันก็แทบจะโคลนตัวกันมาเลยอ่ะ
relate มาเลยอารมณ์นึกภาพไม่ออกเหมือนอารมณ์เหมือนยุค
เออ
Dota กับฮอนฟูอะเอออารมณ์ประมาณนั้น
Dota กับ HoN อ่ะเออ เหมือนแบบตอนแรกที่เขาทำเกมใหม่อ่ะเขานึกอะไรไม่ออกอะฮีโร่มันก็แทบจะแบบ ก๊อปวางอ่ะแค่เปลี่ย
ใช่ใช่
น character เปลี่ยนชื่อ skill อะไรเนี้ยแต่การอะไรเนี่ยมันเหมือนกันเป๊ะ
เหมือนกันเลย mechanic ต่างๆตัวละครอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ก็แหละมันก็เลยเกิดความยิ่งใหญ่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น top สี่ที่เขาเลือกแล้วกันแต่ว่าเกมอื่นๆมันใช้คำว่าเป็นเกมที่ต้องมีดีกว่า
เกมสปอร์ตเกม fighting
Fighting
fighting ก็แน่นอนสองเกมหลัก
Tekken Street Fighter
Tekken Street Fighter นึกออกว่าเออสองเกมหลักนะฮะ
อืม นั่นแหละก็ค่อนข้างที่จะ โอ้เพราะว่าเรื่องเนี้ยไอ้จริงผมอาจจะถามพี่บาสนิดนึงตัวผมเองเคยตั้งคำถามว่าไอ้คำว่า e-sport World Cup แบบเนี้ยคือหมายถึงว่าเกมอะ
อ่า
ถ้าเทียบกับฟุตบอลอะคือฟุตบอลอะมันจะมีพวกอะไรนะสมาคมสากลโลกนู่นนี่นั่นเลยใช่ปะ
กับฟีฟ่า
อะไรอย่างนั้นสมมติฟุตบอลแล้วกัน let's say แต่ว่าคนที่จะจัดตั้งอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นทางฝั่งฟีฟ่าแล้วก็จะมีแบบเครือทั่วโลกเป็นเครือข่ายใช่ไหม
ใช่ก็จะเป็นเครือข่ายไปแต่อีสปอร์ตอ่ะ มันมีแต่มันทางการจ๋าเลย
อืม
สมาคมอีสปอร์ตฮะ
อันนี้มีเหมือนกัน
ประเทศไทยแล้วก็หรือว่าสมาคมอีสปอร์ตโลก
อือฮึ
IESF อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะไอ้ทัวร์นาเมนต์ของ
อ่าฮะ
IESF อ่ะคือมันทางการมากทางการจนแบบ อ๋อ มันเหมือนแบบมันเกาะไปกับรัฐบาลเกาะไปกับพวกอะไรที่มันเป็นทางการมากๆอย่างเช่น ซีเกมอย่างเช่นเอเชียนเกม นะตอนนี้ที่เราเห็นใหญ่สุดก็น่าจะเป็นเอเชียนเกมอะเนาะที่จีนเขาได้เหรียญทองใช่ใช่ที่จีนได้เหรียญทองอะแล้วก็แววแววมาว่าจะเป็นโอลิมปิกอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเรามองนะ
อ่าฮะ ที่มีอีสปอร์ตใช่ใช่
ซีเกมไม่แน่ใจว่ากี่ปีครั้งจำไม่ได้แล้วแต่ที่พี่แว่นมั่นใจก็คือแบบพวกเอเชียนเกมนั่นมัน2 ปีครั้ง
อ่า
โอลิมปิกนี่4 ปีครั้งซึ่งการที่ นักกีฬาจะได้แข่งกับพวกเนี้ยถ้าจะต้องมารอ2 ปีครั้งหรือว่า4 ปีครั้งเนี่ยมันนานนะ
อ่านานนานนานมาก
มันนาน ไอ e-sport World Cup พี่ว่าเจ้าชายน่าจะคิดมาดีมากๆแล้วอะว่าเขาจะอุดรอยรั่วพวกนี้แล้วก็เหมือนแบบเขาทำให้เห็นก่อนแหละ
ครับ
ทำให้มันเป็นเหมือนเป็นแบบ เป็นองค์กรอิสระว่าแบบเฮ้ยเราทำได้ดีนะเราทำนู่นนั่นนี่แล้วก็ตั้งตัวเองเป็น
อืม
host เจ้าแรกๆที่มีทั้งเงินมีทั้งอำนาจแล้วก็พร้อมทุกอย่าง
อืมก็คือเหมือนทำให้รู้สึกว่ามันต่อเนื่องมากกว่าป่ะเพราะ
ใช่ใช่
ว่าถ้าเราจะทิ้งช่วงของการแข่งขันเกมเทียบกับกีฬาปกติอะโครงสร้างมันก็ต้องแบบไปดูพื้นฐานในการที่เราจะไปรอเล่น2 ปี4 ปีครั้งเนี้ยมันต้อง
มัน
หนักแน่นขนาดไหนเออ
คือแค่เดือนเดียวอะหลักอาทิตย์แล้วกันฟอร์มมันก็ไม่เท่าเดิมแล้วบางทีอะมันต้องซ้อมยังไงมันถึงจะแบบ เพื่อที่จะไปแข่งไอ้ทัวร์นาเมนต์ที่แบบ4 ปีครั้ง2 ปีครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่แน่ใจว่ามันมีผลเกี่ยวกับเรื่องร่างกายด้วยวะเพราะว่าถ้ามันเป็นฟิตเพราะว่ากีฬาอื่นๆมัน physical เยอะ มันต้อง maintain มีการดูแลรักษาตัวเอง recovery หน่อยแต่พอมันเป็นอีสปอร์ตเกมมันจะแบบว่าเฮ้ยต้องไปต่อได้เลยทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนอย่างเคาน์เตอร์เนี่ยใครไปดู CS2 เนี่ยก็ Major แม่งทุกเดือนบินเนี่ยอย่างไอ้ล่าสุดเนี่ยมองโกลจบปุ๊บเนี่ยนี่เดี๋ยวบินไปต่อแล้วนะ
ไปต่อละใช่ใช่
เออคือมันมีแข่งต่อแบบ3 วันนะพักอะ
อืม
ใช่มันก็เลยค่อนข้างที่จะอาจจะคิดมาดีแล้วอย่างที่พี่บาสบอกแต่ว่าในเชิงของ strategy หรือว่าการวิเคราะห์เชิงวิทยาศาสตร์ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้อาจจะมีผลที่ทำให้เขาอะรู้สึกว่ามั่นใจว่า
มันถี่เกินแต่พี่ว่า
ต้องวางแผนแบบนี้
เดี๋ยวพี่ว่าเชื่อว่าโอเค เราย้อนไป EWC ปีแรกเนี่ยมันจัดมาปุ๊บแต่ละเกมเนี่ยเขาก็ยังอาจจะมามองว่าแบบเฮ้ย เหมือนแทงกักอยู่ว่าจะจอยแบบ100%ไหมนู่นนั่นนี่อยากจะเห็นภาพก่อนว่า EWC เป็นยังไง
อ่าใช่
นึกออกปะ เลยทำให้อย่างปีแรกเนี่ยการ qualify ของแต่ละเกมเนี่ยมันยังดูแบบ
ไม่ค่อยชัดเจนมะ
ไม่ค่อยชัดเจนบางทีก็ชนกับทัวร์หลักนึกออกปะปีแรกวาโลก็ไม่มีนึกออกปะตุ้มตั้มตุ้มตั้มชนนู่นชนนี่แล้วพอปีนี้มันเรียบร้อยปีที่2อ่ะจัดแล้วมันโอเค feedback ดียอดคนดูมีให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ eyeball ชัดเจนอะไรเงี้ยพี่เชื่อว่าหลังจากเนี้ยแต่ละเกมเนี่ยเขาจะมอง EWC เป็นสนามที่ว่ามึงต้องแข่งมาก่อนสัก 3-4 เดือนกูอ่ะหมายถึงเกมกูเนี่ยแข่งเองนะ
เพื่อมาจบที่นี่
เพื่อมาจบที่นี่นึกออกปะมันจะเกิดการวางแผนของ publisher หรือว่าของเกมนั้นๆเองละ
อ่า
get ไหม get ไหมว่าแบบมันจะไม่รีบละเขาจะแต่ละเกมเขาจะมีวางแผนไว้ละตึบตึบตึบมอง EWC เป็น tier แบบ tier S แล้วอะของทัวร์นาเมนต์อะ
อืม
ว่าแบบ อันนี้สำคัญนะ
อ่า
ผมยอมรับเลยว่า
คือต้องมีอ่ะต้องมีแผน
อ่ะ ผมยอมรับเลยว่า Player Dota ไม่ได้มอง TI สำคัญแล้ว
มอง EWC
มอง EWC สำคัญกว่าเพราะว่าเงินเยอะกว่าแล้ว
อ่าถูกต้อง
อาจจะไม่ถูกใจคนที่เป็นติ่ง TI อะไรเงี้ยแต่ต้องยอมรับความจริงว่า TI ปีที่แล้วแม่งกริบมาก
เงียบมาก
เยี่ยมมากแล้ว player เนี่ยเขาต่างให้ความสำคัญกับหมายถึง player Dota เนี่ยต่างให้ความสำคัญกับ EWC แทนละเพราะว่าเงินรางวัลมันเยอะกว่าแล้ว
จริง ใช่ครับแต่ว่าเนี่ยต้องย้อนรอยนิดนึงเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมกับพี่บาส recap ว่าคือหลายคนจะไม่เข้าใจคือถ้าเป็นอย่างฟุตบอลน่ะ หมายถึงว่าถ้าเราอยากจะจัดเนี่ยเราก็แค่ไปคุยกับสมาคมของฟีฟ่าในแต่ละประเทศแล้วก็เฮ้ยเผื่อจะมีทัวร์ระดับโลกด้วยนั่นเลยใช่ไหมแต่พอมันเป็นอย่างเงี้ยตัวตั้งอ่ะสมมติว่าอ่ะผมมีเงินก็ได้หรือเนี่ยซาอุหรือพี่อะไรเงี้ยอยากทำอ่ะ มันไม่หมายความว่า เราทำได้เลย เพราะว่าเกมต้องเลือกเราใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าเกมเนี่ยมันของใครของมันอะท่านผู้ชมแบบอันนี้ของ Riot นะ Riot ถือเกมนี้อันนี้ของ Tencent อันนี้ก็ของ Blizzard อะไรเงี้ยอันนี้ของวาวก็ทุกคนอะจะถือ
ว้าว
access เกมของตัวเองเป็นเจ้าของของใครของมันนั่นหมายความว่า แล้วความยากของมากกว่าฟุตบอลอะคือเกมอะคือทุกคนอะก็จะมี roadmap
ของเขาเอง
roadmap คือมีทัวร์นาเมนต์ของตัวเองใน official แบบปีนึงจะแข่งกี่ทัวร์ทัวร์อะไรบ้างคนเล่นเขาก็จะรู้กันว่าเล่นเกมนี้นะต้องแข่งทัวร์นี้ไปทัวร์ไหนทัวร์นั้นทัวร์นี้อะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะต่างกันเลยแบบ parallel กันเลยแบบเกมนี้ก็จะเล่นก็จะมีแบบเขาเรียกนะมี format ของเขาเกมนี้มี format ของเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่ eSport World Cup ทำได้ก็คือ เขาพยายามจะรวมทุกเกมทุกค่ายเข้ามาอยู่ที่เขาอ่ะซึ่งแม่งโคตรยากเลยอ่ะ เออคือในมุมของรัฐบาลอ่ะแต่ว่ามันยังพอทำได้นะโอเคอย่างน้อยยังมีแต้มต่อว่าเอ้ยเราเป็นรัฐบาลนะทำเพื่อส่งเสริมนั่นนู่นนี่อย่างเงี้ยแต่พอเป็นคน third party แบบเอกชนอย่างเงี้ยจะว่าคือแม่ง power ต้องแบบ โอ้โห
อย่างพี่บอกว่า
ต้องสุดมาก
อย่างที่พี่บอกไปตอนแรกไงจ๊อบว่า
เออ
แกมีเงิน
อืม
แน่นอนอยู่แล้ว <laughs> ซาอุอะเรียกว่าแล้วแกมีอำนาจ
อือฮึ
ในการต่อรองเนี่ยปะพี่ว่าจัดปีที่สองแล้ว ได้มาขนาดเนี้ยแม่งโคตรเร็วเลยนะหมายถึงได้เกมได้ภาพอะไรขนาดเนี้ยมันเร็วมากสำหรับการที่จะทำ IP ใหม่
อืม
ย้อนไปนิดนึงพี่มองว่า move ของ move นี้ของซาอุฮะเฉียบมาก เพราะว่าถ้าเรามองย้อนไปนะ มันเป็นจังหวะเดียวกับที่เขาทำเรื่องฟุตบอลพอดีเลย
จริงๆคือจริงถ้าไปดูในแปลนอะ
ลีกซาอุ แทบจะไทม์ไลน์เดียวกันเลยนะ
ไปดูในแปลนอะมันจะเรียกว่านี่คิดิยามันจะเป็นแบบอาณาจักรแบบ
อ่าใช่
เมืองเลย ซึ่งตอนนี้ที่ผมดูปี2ที่เขาเริ่มนะทำไม่ถึงครึ่งเลยบอกเดี๋ยวสร้าง
ไอที่ ไอแปลงเขาที่มันยาวๆอ่ะ
ใช่สร้างเสร็จไม่ถึงครึ่งเลย
นะ อ่า
ซึ่งก็น่าจะรวมหมายถึงว่าของพี่ด้วยมันคือเขาใช้ว่า entertain แบบ complex
Entertainment Complex อะไรพวกเนี้ย
ทุกอย่างคือโออเลย
เพราะว่าพี่เองก็ติดตาม เชื่อว่าทุกคนที่ดูก็ติดตามอยู่แล้วการย้ายของโรนัลโดคริสเตียโนโรนัลโดอย่างเงี้ยมาลีกซาอุ ซึ่งมันประกอบเป๊ะๆกับช่วง EWC ปีแรกพอดี เหมือนแบบ
อืม
roadmap ของประเทศเขาอ่ะเขาจะทำเรื่องนี้ให้สุดโต่งไปเลย
อืม
วางระบบเรื่องฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของทีมฟุตบอล โครงสร้างภายใน โครงสร้างขององค์กรของแต่ละทีม แล้วก็
อืม
หน้าฉาก ก็ต้องเอาระดับโรนัลโดมาเอาใครมาเยอะเบนเซม่านู่นนั่นนี่เยอะนึกออกปะที่เขาดึงมา
โห
รวมกับเขาทำ EWC ไปพร้อมกันด้วย e-sport ก็พร้อมกันด้วยนึกออกปะมันเป็นไทม์ไลน์ที่มันโป้งเดียวเลยอะ
ใช่แล้วก็แล้วยิ่งแล้วนอกเหนือจากการสร้างโครงสร้างที่แบบไปพร้อมกันแล้วเห็นแบบ เห็นเขาเรียกอะไรเห็น value ของมันค่อนข้างจะโตจริงๆเรา คนอะพูดกันมาร่วม5 ปี10 ปีแล้วว่าเฮ้ยอีสปอร์ตมันจะโตนะ eyeball มันมหาศาลเพราะว่ามันออนไลน์คนดูเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่า
ใช่ใช่ แต่มันโตสเปซสปะ พี่จะชอบพูด
เออ
ตลอดเลยเวลาไปสัมภาษณ์อะไรเงี้ยเอ้ยอีสปอร์ตมันโตจริงนะ แต่มันสเปซสปะ
อืม
มันไม่มีใครแบบ
group up มันอะ
กรุ๊ปไม่ไว้ได้ อีก move หนึ่งที่ ที่ดีมากๆสำหรับ EWC อ่ะ ก็คือเขาอ่ะไม่ดันทุลังที่จะแบบ กูจะทำเอง
อือฮึ
กูจะเอา คนซาอุนี่แหละเป็นทีมงาน EWC นึกออกปะ
เออที่แบบเฮ้ยสร้างคนขึ้นมามีความรู้ไว้เอาไปทำแข่งกับ organize ระดับโลกอะไรอย่างเงี้ย
วิธีสตาร์ทของเขาเลยก็คือเขาซื้อ ESL เลย
อ่าใช่
และ ESL มีอะไรในมือบ้างมี FACEIT ในมือครับ FACEIT ก็คือแพลตฟอร์มที่เอาไว้เล่นถ้าแรกเริ่มเลยจะเป็นแบบแพลตฟอร์มเอาไว้เล่น matchmaking ของ Counter
เคาน์เตอร์
หลังๆมาก็จะมีเกมอื่นมาด้วย
แตกลายไปแบบโอ้โหหลายเกมมาก
ใช่ก็คือเป็นแบบ community แบบ ใครไม่อยากไปเล่น ในเซิร์ฟหลักๆก็มาเล่นใน FACEIT แล้วกัน
อือฮึ
มันก็จะเจอคนที่แบบเติมตังค์เอาง่ายพูดตรงๆโปรน้อยลงแต่ใช่ว่าไม่มี
ฝีมือมากขึ้น
มีฝีมือมากขึ้นตึงขึ้นตึงขึ้นแต่โปรน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะเลือกมาเล่น FACEIT ซึ่ง FACEIT ก็เป็นบริษัทลูกของ ESL ESL ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ทำ e-sport organization อยู่แล้ว
Organize ประสบการณ์ร่วม 20 ปี
20 ปี ESL นี่ตั้งแต่แรกๆเลย
IEM
ก็คือ
ESL
เจ้าชายซื้อเลยปั้มพอซื้อปุ๊บมีคนทำงานแล้วเนี่ยหรอปะ ก็ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ก็คือได้งานที่พรีเมียมได้งานระดับ quality ESL เลย
ได้ทั้ง Organize ได้ Connection แล้วก็แค่ใช้เงินใน Power ไปสร้าง
ใช่
Connection กับ Publisher เอาเกมมาแล้วตัวเองก็สร้าง center ขึ้นมาอีก โอ้โห
ใช่
คือไม่มีทุกอย่าง
เหมือนพี่อาร์ตพี่โคก็เขาไปปีแรกเนาะ PUBG ปะ ใช่ EWC
แต่เขายังไม่ใช้ชื่อ EWC
เป็นแบบอะไรสักอย่างริยัต
อ่าใช่
ใช่ไหมริยัตใช่ป่ะ
อ่าใช่ มันจะเป็นทัวร์ซาอุแล้ว แต่มันยังไม่ใช้คำว่า
บอกฉัน
e-sport World ครับ
ริยัตอะไรสักอย่างใครจำได้เนี่ย พิมพ์บอกไว้หน่อย
เป็นชื่อเมืองเลยเป็นทัวร์เป็นชื่อเมืองเลยใช่ใช่อย่างของปัจจุบันผมจำไม่ได้จะเรียกว่ามันไม่มันเหมือนนี้ว่า
เออ อันนั้นเหมือนแบบ
มันเหมือนเขาเอา
ทดลอง
ตัวเขาออกมาคั่นในทัวร์ที่มันมีอยู่แล้ว
ใช่ใช่เหมือนเขาลองอะไรสักอย่างแหละทัวร์นั้นอ่ะ
มันทัวร์นั้นมันมีอยู่แล้วพี่แต่แค่เฮ้ยมาจบซาอุดิเดี๋ยวเราช่วยออกทุนให้อะไรอย่างเงี้ยเออตอนนี้เป็น feel นั้น
แล้ว
ปีนี้นี่คือ step มาอีกใช่ใช่
อย่างที่พี่บอกอ่ะโหแม่งเร็วมากเร็วมาก
ใช่ครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งในหัวใจหลักเลยอะที่หลายคนดู EWC นะแล้วก็น่าจะเห็นครับคือเขาให้ค่ากับคำว่าสโมสรทีมมาก
ใช่
ครับคือมันจะมีสอง qualify แล้วกันหนึ่งคือ invitation มีการเชิญใน
เชิญเลย
ดูจาก performance ดูจาก portfolio ดู achievement ในแต่ละปีว่าเอ้ยคุณเป็นสังกัดระดับไหนมีผลงานแค่ไหนในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณอยากจะได้เชิญ ซึ่งผมจะไม่ได้อยู่24ถึง32 ก็อย่างปีแรกเนี่ยเขาเล่นใหญ่มากที่เขาอินไว้ปุ๊บแล้วเขาไปประกาศอยู่ที่เนี่ย Sphere ไอ้ Sphere ที่อยู่ลาสเวกัสอะไม่รู้ใครเคยเห็นไหมไอ้ที่มันเป็นกลมๆเป็นฮอใหญ่ๆอะไรเงี้ยที่แพงที่สุดในโลกตอนนี้ มึงรวยขนาดนั้น <laughs> เอออินไว้แล้วก็ที่เหลือเนี่ยมันก็จะมี qualify ของแต่ละเกม ซึ่งต้องบอกว่าอย่างที่บอกอะว่าตอนแรกอะเหมือนที่พี่บาสพูดอะเกมส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เปิดใจ เพราะว่าเขามีroadmap พอมันมาแทรกขั้นเนี่ยก็แบบเอาไงว่าจะหาสล็อตลงยังไงนู่นนี่นั่นแต่เดี๋ยวมันจะค่อยๆชัดขึ้น อย่างปีนี้ก็เริ่มมีเว้นไว้ให้อย่างปีหน้าอาจจะแบบอ่ะจบทัวร์นี้กูไปมึงเลย
ผมว่า power
อะไรอย่างเงี้ย
พอปีนี้อย่างที่บอกว่าปีนี้ผลงานมันดีภาพมันออกมาดีอ่ะ
ใช่ครับ
ผมเชื่อว่า Publisher ทุกเกมอ่ะน่าจะต้อง เคลียร์สล็อต
เออ
ให้กับ EWC แล้วเพราะว่า EWC อ่ะ IP เขาตอนนี้ พี่มองว่าแข็งมากแล้วก็แข็งไวด้วย
ใช่ นั่นแหละมันเลยทำให้ปีนี้พี่บาสก็จะมีทีมที่ได้จากอินไว้แล้วก็มี qualify มากขึ้น
อือฮึ
ก็มันถ้าผมจะเป็นประมาณ50กว่าสโมสรทั่วโลกที่ได้เข้าร่วมนะแต่ก็ต้องดูว่าสโมสรไหนได้เข้ากี่เกมบางสโมสรอาจจะส่งเกมเยอะหน่อยถ้าอินไว้อะไรเงี้ยครับใช่ก็ต้องไปว่ากันตรงนั้นแต่ว่าสโมสรเล็กๆที่ qualify เข้าไปอาจจะไม่ได้คำนึงถึง point หลักคือเงินรางวัลเนี่ยมันเยอะมากทุกเกมนะครับมันมีการปรับลดจากปีที่แล้วบางเกมที่เขารู้สึกว่าเอ้ยคนดูน้อยก็ปรับลงบางเกมรู้สึกว่าคนดูเยอะก็ปรับขึ้น
อ่า
อย่างปีนี้ที่ผมเห็นก็จะมี Mobile Legends เงินรางวัลเพิ่มขึ้นเป็นล้านเหรียญ
ก็36 ล้าน
ใช่แล้วที่หนักกว่าคือ Mobile Legends มีผู้หญิงด้วยชิงแชมป์โลก
แยก
ใช่คือมีชายกับหญิงเป็นเกมเดียวนะใน EWC 2025 นี้ครับแล้วก็มีตัดเกมอื่นมีตัดเกมอื่นออกไปแล้วก็มี เขาเรียกนะ re-contract นิดนึงแบบเอ้ย Call of Duty ภาคเก่าปีนี้เป็นภาคใหม่อะไรเงี้ยStreet Fighter ภาคเก่าเป็นภาคใหม่อะไรเงี้ยก็มันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะหลากหลายเกมมากแต่ก็ถามว่าจะมีเกมอื่นที่เข้าได้อีกไหมก็มีอีกซึ่งผมก็ต้องรอดูว่าเขาจะแบบให้โควต้าเต็มแค่นี้ไหม24 25เกมซึ่งไอ้คำว่าเกมเยอะเนี่ยมันสำคัญยังไงนอกจากเงินรางวัลในแต่ละ รายการที่ได้ครับพี่บาสสมมติพี่บาสแข่ง เคาน์เตอร์นะอ่ะพี่บาสได้ที่หนึ่งพี่บาสได้500,000เหรียญใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่ได้แน่ๆแล้วของเกมนั้นแต่สิ่งที่ตามมาคือมันจะคือ มันเรียกว่า club point มันจะเป็นอีกคะแนนหนึ่งที่เขาจะให้สโมสรเก็บสะสมทุกรายการที่เข้าแข่งขัน ตราบใดที่คุณส่งเข้าเกมเยอะสุดคุณก็มีโอกาสในการเก็บ club point ซึ่ง club point เนี่ยต้องอยู่ประมาณอันดับ top 4ถึง top 6ในแต่ละเกมจะได้ไม่เท่ากัน
อืม
แต่สำคัญคือถ้าคุณได้เยอะ คุณจะได้คะแนน ranking ของสโมสร
เยอะเราก็จะได้ตังค์ตรงนั้นเพิ่ม
ตรงนั้นอีกเท่าไหร่นะ20กว่าล้านเหรียญปะ
รวมใช่ไหมรวมก็ยกตัวอย่างของ
รวม
เดอะมองโกลแล้วกันเดอะมองโกลเขาได้ที่หนึ่ง
ประมาณนั้น
CS2 ใช่ไหมเขาได้500,000เหรียญ
ใช่
แล้วก็จะมี club point ไม่รู้ว่าไปจบตรงไหนนู่นนั่นนี่ตรงไหนอ่ะ
ประมาณแต่20ที่ผมดู
ก็ได้อีก200,000
ใจ200,000เหรียญ
รวมแล้วเป็น
700,000
700,000ก็ลองเอา คูณใน ChatGPT ดูก็ประมาณเท่าไหร่วะ
เกือบเกือบ30 ล้าน
30 กว่าล้าน
เกือบเกือบใช่ครับแล้วอย่างพี่เห็นเนี่ยมองโกลเนี่ยมองโกลไปแค่2เกมไป Mobile Legends
อืม
เก่าแค่เคาน์เตอร์แต่ได้แชมป์ <laughs> เกมนึง
ได้แชมป์เกมหนึ่งแล้วก็ club point อีก200,000
เออ
ผมยังพูดถึงมองโกลผมก็เสียดายเพราะว่า
พี่ว่า work ปะ
มันก็ work แหละแต่มองโกลประเทศเขาเป็นประเทศที่แบบ เขามุ่งมั่นอะนึกออกปะ อาจจะมุ่งมั่นในสายเลือดนะมองโกลสายเลือดนักสู้อะไรอย่างเงี้ยนะว่า
แล้วมีความทะเยอทะยานสูง
ทะเยอทะยานสูง
อืม
พี่ก็เพิ่งโพสต์ไปในเพจแหละว่าในขณะที่เราเลิกทำ CSGO กันไปอะแต่มองโกลเขาไม่เลิกไงเราก็ไม่รู้หรอกว่าภาพถ้าเราไม่เลิกมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม
เนี่ยปะคือตอนนั้นต้องยอมรับว่าตอนนั้นมองโกลอะไอ้เหี้ยเจอจานต้อตก
เดี๋ยวคุณเดี๋ยว
มังกร ไปมังกรไป
คุณโดนดราม่าไอ้คุณโดนดราม่า
ก็ไปไม่หมายถึงยุคนั้นอะไทยเราสู้ได้หมด
อืม
สู้ได้ยันจีนอะ
ในเอเชีย
สู้ได้ยันจีนเกาหลี
อืม
แทบไม่มีทีมเคาน์เตอร์อยู่แล้วเคาน์เตอร์โก
อ่า
แต่ของทีมไทยเราอ่ะไอ้ ที่เคยไป Major หรือ Minor นะของทีมไทย ANKT หรือว่าอะไรปะหรือว่า
Lucid Dream
รู้สิทธิ์ใช่ป่ะ
ไปดอนรัตตอนนั้น
อ่า
PDC จอห์นโอเซนแล้วนั่นแหละ
ใช่ใช่ที่เค
ใช่ line up
ยได้ไปอ่า
ใช่ ไปปุ๊บกลับปั๊บ
<laughs> นั่นแหละเพราะว่ามึงไปครั้งแรกกระดูกมันยังไม่แข็งนะเนอะว่ามันแบบ
ใช่
มันน่าจะเหมือนบางคนไปตอนแรกก็แบบอย่างที่พี่บอกว่าเป็นไม้ประดับของ Major อะ ไปเพื่อให้มีว่านี่คือตัวแทนของโซนนี้นะนึกออกปะ
ใช่เผื่อมีนายทุนคนไหนดูอยู่อยากทำก็บอกพี่แบนได้
โอ้ยลุยได้นะลุยได้
มิดมิดเหรอ
<laughs> ได้ได้ได้
ไม่เพราะว่าเราเองอ่ะอันนี้เป็นข้อมูลเนี่ยเกือบ10 ปีที่แล้ว คือน้องที่เคยไปเนี่ยอ่ะอย่างเนี่ยแก๊ง Lucid Dream มาเลยแก๊งพวกไอไมโลเนี่ยที่ผมเคยถามดิออนตอนนั้นเนี่ยก็คือถ้าไปอยู่ที่นั่นอ่ะซ้อมบ่อยๆ สู้บ่อยๆ เจอบ่อยๆอ่ะรับเขาเรียกอะไรรับมือรับท้าบ่อยๆอ่ะรับคมบ่อยๆแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็สู้ได้
คือเราต้องซ้อมท่ามกลางเสือสิงห์กระทิงแรดอ่ะ
เออ ใช่
เราต้องซ้อมท่ามกลางคนเก่ง
ผูแบบ auto เลย
ต้องยอมรับว่าถ้าคุณซ้อมท่ามกลางคนที่คุณเคยซ้อมอยู่แล้วอ่ะกับคนไทยเหมือนกันเพดานมันก็จะแค่เนี้ย
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าคุณซ้อมแบบกับคนเก่งๆเหมือนลามินยามาลซ้อมกับเมสซี่อ่ะ ไม่เก่งได้ไงอ่ะ นึกออกป่ะของบาร์เซโลนามันก็ต้องเก่งดินึกออกป่ะเพราะว่าเขาอยู่ ไอคนเก่งๆเขาก็บอกก็สอนปากต่อปากเห็นจับมือทำจับนู่นทำทำอย่างนี้สินู่นนั่นนี่ มันถึงกว่า
อ่าใช่แต่ช่วงแรกก็ต้องใช้เงินเยอะหมายถึงว่าถ้าเราจะไป bootcamp ไป base camp เออ
นึกออกปะ มันไม่มี อะไรไม่ใช้ตังค์ยุคนี้
ใช่อาจจะถามว่าถ้าอยากใช้ตังค์ประมาณ1 ปีแล้วถ้าคุณได้แบบมองโกลเนี่ยคุ้มนะ
อืม
คุ้ม
คือผม ไอโอเคเงินนะมันเห็นแล้วมันว้าวอยู่แล้วนะแต่สิ่งที่พี่ว้าวที่สุดก็คือการที่คนมองโกลอ่ะมานั่ง watch party กันตั้งแต่ตี 3ตี 4ของทัวร์สักทัวร์หนึ่งละไอ Major สักออสตินหรือว่าจำไม่ได้ละ
อ่า
ที่แบบไอ้เหี้ยมึงต้องนอนแล้วแต่มึงไม่นอนกันนะมึงโต้รุ่งกันเลยอ่ะเออคือคนเขายังแบบให้ความสนใจคนดูอ่ะให้ความสนใจที่จะดู
พี่บ้าบอกว่าอะไรนะคนครึ่งประเทศมองโกลเล่นเคาน์เตอร์เหรอเคาน์เตอร์ถูก
ใช่
เออได้ feel นั้นคือมันเขาเรียกเขาเป็นแบบ
นะ
motivation แบบแรงจูงใจให้กับ <coughs> คนในประเทศเลยอะแบบว่าเฮ้ยหันมาเล่นเคาน์เตอร์กันแบบ มาดูมาแข่งมาแบบเห็นตอนนี้ขึ้นไอเซิร์ฟอะกดไปเอเชียนี่เจอแต่มองโกล
มองโกลกับจีน
เออเยอะขนาดนั้นครับก็นั่นแหละแต่ว่าแรงกระเพื่อมสำคัญแรงสั่นสะเทือนที่ทำให้มองโกลอ่ะมัน เริ่มมี scene มากขึ้นอ่ะก็อย่างที่บอกครับเล่นเจอคนเก่งขยับขึ้นเรื่อยๆขยับขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มา checkpoint ตรงที่ชนะ Vitality ที่เพิ่งได้5แชมป์สมัยติดมาใน Major
เดี๋ยวเชื่อพี่ป่ะ
อืม
จีนมันไม่ยอมหรอก
อืม
จีนมันเริ่มมาแล้วเพราะจีนมันก็มีลีกของมันอยู่แล้วเนี่ยป่ะตอนเนี้ยจำชื่อลีกไม่ได้มันก็มีลีกที่มัน
อ่า Perfect World
Perfect World Perfect World อาจจะคุ้นชื่ออาจจะเป็นเกมออนไลน์สักเกมหนึ่งบริษัทเกมออนไลน์สักเกมหนึ่ง
แต่ปีแล้วซิปริตได้แชมป์นะในบ้าน
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย